ซี่กินแล้วมันอืม
อันนี้ตัดออกได้
เจ้าของร้านก็
พวกเนื้อเนี่ยมันจะไม่เลี่ยน
ค่ะ
ใช
อืม่
ยอดเนื้อย่างสไตล์ญี่ปุ่นบนถนนนวมินทร์ค่ะเราจะไปชิมเนื้อย่างสุดอร่อยเนื้อวากิวกันในร้านตามมาเลยค่ะ ดูสิคะร้านเขาสะอาดสะอ้านแล้วก็ ความรู้สึกบรรยากาศ comfortable มากเลยค่ะเราก็จะมาทานเนื้อย่างกันนะคะสำหรับที่นี่เนี่ยนะคะเขาจะเน้นเนื้อระดับพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะคะเป็นเนื้อวากิวค่ะซุปเปอร์วากิวก็ตกจานละ หนึ่งพัน บาทนะคะเนื้อโกเบก็ หนึ่งพัน บาทค่ะ เนื้อมัตสึสกะ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะซึ่งเราจะเห็นเลยนะคะว่าจะมีตัวไขมันแทรกอยู่ในเนื้อเยอะมากๆเลยค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีเนื้อแกะให้เรารับประทานนี่นะคะหกร้อยสามสิบบาทค่ะ
ใช่ใช่ใช่จ้าใช่จ้า
มาแล้วค่ะส่วนนี้เป็นเนื้อติดมันนะคะแล้วก็
แล้วก็ไอ้ น้ำจิ้มไอ้ซีฟู้ดอ่ะก็ต้องมาน้ำจิ้มไอ้ซี
สั่งไส้กรอกกันมาด้วยค่ะ แล้วเราก็สั่งสลัดมาแกล้มด้วยนะคะ ซี่โครงนะคะ
อัน เป็นเนื้อติดกัน
เนื้ออร่อยมากเนื้ออร่อยมาก
นี้นะคะคือเนื้อติดกระดูกนะคะ
พอย่างสุกแล้วมันจะจุยซี่หน่อยนึงอืม
ย่างสุกแล้วอร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยมันจุยซี่กินแล้วมันอืม
อันนี้ตัดออกได้
อืม
เจอของที่ร้าน ก็คือว่าอันนี้ทานคู่กับตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็น
อ๋อ
butterhead แล้วก็แตงกวาญี่ปุ่นแล้วก็เป็นแครอท
ค่ะ
นี้บำรุงสายตากินคู่กับพวกเนื้อเนี่ยมันจะไม่เลี่ยน
ค่ะ
อืมแบบเนี้ย
เนื้อพวกนี้ค่ะไม่ไม่ต้องสุกมากนะคะให้ให้มันมีความหวานของตัวเนื้อคือเนื้อพวกนี้มันมีความหวานอยู่แล้วแต่พอเรามีการหมักหมักซอสหรือหมักเกลือมันจะมีความเข้มข้นของตัวเนื้อได้ดีแล้วมันก็จะอ้ร่อยทานคู่กับกระดูกนี่ไม่ควรทานนะคะ
ค่ะ โอ ค่ะเจ้าของร้านก็แสนดีนะคะเอาใจใส่ลูกค้านะคะมาดูแลกันทุกโต๊ะเลยค่ะมาย่างให้ดูแล้วก็อธิบายนะคะว่าเนื้อแบบไหนควรรับประทานความสุขแบบไหนนะคะเป็นความใส่ใจที่น่าประทับใจมากเลยค่ะของคุณเจี๊ยบโรนะคะโอ้โหดูสิคะไข่มาเต็มนะ
แบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยวางก่อน ใช่ค่ะ ใช่ เนี่ยค่ะ เนเจอร์ของค่ะ
ส่วนนี้เป็นกิวกิกิวกิวเต้ซูเปอร์นะคะเป็น
กิวกิวเต้ซุปเปอร์ นะ
signature ของที่ร้านเลยนะคะคือเนื้อวากิวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะเป็นเป็นเป็นวากิวเป็นส่วนที่ มีมันจะมีมันแทรกนิดหน่อยนะคะเป็นกินแล้วไม่ไม่ไม่อ้วนเลย
อืม จะเป็นวากิวที่มีมันแทรกนะคะแล้วก็ที่สำคัญรับประทานและไม่อ้วนด้วยนะคะจัดมาสวยงาม
มีมันแทรกเล็กน้อย
ตัว
จริงๆเลยค่ะของหวานที่เป็น
ค่ะ
signature ของที่นี่นะคะคือมันเชื่อมนะคะ
สับปะรดเชื่อม
ก็มี
และก
แล้วก็มีไอ้นี่
็ แน่นอนค่ะเราก็จะต้องมีทุเรียนหมอนทองซึ่งทำมาจากทุเรียนหมอนทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเป็น signature อีกจานหนึ่งของร้านนี้ค่ะ
และ
สไตล์ญี่ปุ่นแน่นอนค่ะ ไอศครีมถั่วแดงเย็นแบบญี่ปุ่นแท้ๆนะคะ อย่าพลาดเลยค่ะสำหรับที่ร้านคิวในช่วงนี้เนี่ยนะคะ
ในช่วง
เนื่องจากว่าทางเจ้าของร้านกิวกิวเต้เองก็มีสวนทุเรียนที่จังหวัดระยองนะคะ ก็จะมีทุเรียนเกรดพรีเมียม แล้วก็มังคุดเกรดพรีเมียมมาขายด้วยนะคะ หลังจากที่รับประทานเนื้อย่างแล้ว เราก็ล้างปากกันด้วยทุเรียนและมังคุดอร่อยๆกันค่ะ